ตูดขึ้นมาต้องไม่ห้ามยอมใกล้พื้นหนึ่งสองไป่ะ ยังดูหนักอยู่ เสร็จแล้ว
กระโดด
ชื่อผ้า เราไม่ต้องสนใจเลยผ้าแล้วแบบหนึ่งทีหาคนเลือกแบบ ว้าแล้ววิ่งมาฝั่งนี้ วิ่งมา ด้านนี้ สมมุติเราวิ่งมาฝั่งนี้ก่อน ร้องอะไรต่อ
ร้องเมียวเมียวเดียวก็มา
เปลี่ยนใหม่ขึ้นมาอย่างนี้ สมมตินี่เป็น center ของข้างล่าง นั่นเป็นข้างบนตรงทางออกด้านข้างของจอฟู วิ่งมาวิ่งมาข้างบน เอามือเท้า เอามือเท้า
ตรงไหนครับ จอตรงกลางครับ
มันจะมีกรอบที่เป็นไฟใช่ปะ
อ๋อตรงกลาง
ถ้าเป็นเท้าอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเตะจุยร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา
เข้ามาเข้ามา
ทำนิ่งจัดนะ ถ้านิ่งจัดจะดูเป็นพักเหนื่อย มันต้องมีความ entertain อยู่ มันต้องแบบขอให้ทำอย่างนี้แต่มันต้องแบบ ร้องให้ชัดเจนว่าแบบจะจีบใครฝั่งไหน
ต้องเล่นเล่น
เล่นเล่นสื่อสารเพลงนี้มันไม่อยู่กับตัวเองน้อยมาก
ครับ
มันต้องร้องให้คนอื่นตลอด ร้อง ร้องเมียวเมียวเดี๋ยวรอหนึ่งภาพก่อนร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงานี่ขอเล่นนะ
เมียวเมียวเมียวเหงา
เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาใช่หน้า
เมียวเมียวเมียวเหงา
เมียวเมียวเมียวเหงานี่ต้องโชว์ด้าน นี่มือสูงอีกสูงอีกขยับเข้ามาใกล้ เหงาต้องโชว์ปากด้านซ้าย
เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงา
ต่อยืดตัวดิยืดตัวขึ้น เออต่อ
ก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ
อ่ะแล้วปล่อยมืออันนี้ออก เมียวเมียวเหงา
เมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ
เดินลงมาบันไดฝั่งนี้ เดินลองไปถึงแคทวอล์ก อยู่ที่ปลายแคทวอล์ก
ตรงบันไดลงนะครับ
บันไดลง
ครับ
และโอเค สี่ห้องท่อนนั้นนะไม่ได้อะไรมากแค่เดินมี character ผ่านฝูง party people มา แล้วก็มาที่แคทวอล์กแล้วมันจะเข้าอยากจะเปลี่ยนใหม่ อยากจะขอกรรมการเขาไม่
ไม่มีอ๋อใช่ครับ
อยากจะ
ขอฉันก็ให้
เรียกเลยแบบขอฉันขอให้กอด
ขอฉันก็ให้กอดจะ
อันนี้ทำไม่ดีอย่ากอดแบบไม่ดี อ๋อที่หัวใจดีกว่า
ขอขอให้กอดขอฉันก็ให้กอด
ต่อเลยด้วย
จะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม น่ารักกว่านี้มีอีกไหม รัก
ถ้ากอดเป็นยังไงนะ
รักฉันนั้นไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันนั้นไม่เหนื่อย
รักฉันนั้นไม่
เสี่ยง
เลี้ยง
ฉันนั้นไม่เหนื่อย
ใช่ป่ะ
ถ้าเธออารมณ์ดี
ฉันไม่เสี่ยงเลี้ยง
ฉันก็ไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมารอมือเมื่อทั้งวัน
อยู่ตรงนี้ โอเคท่อนนี้เพิ่มมานะจำได้ใช่ไหมเกาะร้อง
ครับเกาะ
เงี้ยวงาเงี้ยวงา
เมียวเมียว
แล้วตรงๆว่าฉันต้องการเธอตึงตังตัง
ฉันต้องการเธอฟรีไหมครับเปลี่ยนไหม
ทำทุกอย่างพี่เชื่อว่ามันจะดีถ้าเราทำเราตั้งใจแล้วแข็งแรง
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าปอนคิดเองไม่ได้ แต่ว่าเราคนที่ไม่มั่นใจคิดอะเวลามันแสดงมันชอบแสดงแบบ ยังไม่มั่นใจแล้วมันจะถูกแก้เพราะว่าความไม่มั่นใจ มันไม่ได้ผิดที่ท่ามันผิดที่ความมั่นใจในการจะทำท่า
ครับ
เดินสี่ห้องนานานาดาดาชา
ตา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  เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกตาตาตา
ได้วิธีการเล่นได้นะ
ตา
ทำให้มั่นใจแค่นั้นเอง
ตาตาตา
ต่อด้วย
แต่เธอจะขอฉันก็อ๋อถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม
ไม่เอาเด็กนะเพลงนี้นะ รักฉันแล้วไม่เหนื่อยหมุนสะโพก
รักฉันแล้วไม่เหนื่อย
มือไม่สวยตรงนี้ เปิดออก รัก
ฉันได้ไม่เหนื่อย
เลี้ยงฉันได้ไม่เหนื่อยเว้ย รักฉันแล้วไม่เสี่ยง
รักฉันแล้วไม่เสี่ยง
เลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อย
ถ้าเธออารมณ์
ทำน้อยจะไม่มั่นใจ แล้วร้องไปแต่เจอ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 
ทั้งวัน
ทุกวัน ทุกวันป่ะเสร็จแล้วเดินกลับ จืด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  ชื่อกวนตีนมากๆเดินกวนตีนสุดๆกวนตีนแบบในหนังฝรั่งนะ
ครูเปิดให้ผมดูหน่อยสิ
ไม่มีอันนี้ไม่มีในหนังฝรั่ง
ดูเอลวิสเนี่ยเดินเนี่ย
ตื้อชื่อชื่อตื้อ ตื้อตื้อตื้อชื่อตื้ออันนี้เหมือนคนเมา ชื่อ